สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมแชมป์ฟอร์ดนะครับ วันนี้จะพามารีวิวเจ้า Next Gen Wildtrak นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวท็อปขับ 2 นะครับ ราคาจำหน่ายนะครับจะอยู่ที่ 1,159,000 บาทนะครับ จะต่างจากตัวท็อปขับ 4 แค่ไฟหน้านะครับ แล้วก็ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับผม ตัวนี้นะครับผมจะเป็นสีเทาดำนะครับ ตัวนี้จะไม่เพิ่มค่าสีนะครับ ที่เพิ่มค่าสีจะมีสีขาวนะครับ ส้มแดงนะครับ แล้วก็ส้มเหลืองนะครับ ผมที่เพิ่มค่าสี 10,000นะครับ นี่นะครับ คันนี้นะครับผมก็จะมีแต่งแค่กระจังหน้านะครับ ลูกค้าเน้นใช้งานนะครับ ไม่เปลี่ยนล้อไม่เปลี่ยนอะไรนะครับผม เดี๋ยวผมพามาชมสเปคคันนี้กันนะครับผม เครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับผมเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับคันนี้นะครับ แรงม้านะครับจะอยู่ที่ 210 แรงม้านะครับผมแรงบิดจะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ คันนี้นะครับผมเปลี่ยนแค่กระจังหน้านะครับ ก็จะใส่เป็นกระจังหน้า Ford นะครับผม FORD นะครับ ก็จะทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะติดไฟสี LED นะครับผมสีเหลืองนะครับ 3 จุดนะครับ ในส่วนของตะแกรงนะครับ ก็จะเป็นตะแกรงรังผึ้งนะครับนี่นะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับ ผมจะเป็นไฟหน้า LED มาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับนี่นะครับ แล้วก็จะมีไฟ daylight นะครับ ผมเป็นรูปตัว C นะครับผม แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับ ผมนี่นะครับนี่ ถัดมานะครับ ผมจะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ Wildtrak นะครับจะเป็น LED นะครับ ถ้าตัว XLT นะครับจะเป็นหลอดธรรมดานะครับนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับนี่ จะมีเซ็นเซอร์หน้าให้ 4 จุดนะครับ ผมนี่นะครับ แล้วก็จะมีกล้องหน้าให้ด้วยนะครับ ตัวท็อปขับ2นะครับ ถ้าเป็นตัวเกียร์ธรรมดา 6 สปีดหรือว่าเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับ จะต้องซื้อออปชั่นเพิ่มนะครับ จะเสียเพิ่ม 50,000นะครับผม นี่ Wildtrak นะครับผม ตัวกันชนด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น คอนเซปต์เดิมนะครับกราไฟนะครับผมนี่นะครับ นี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของด้านข้างนะครับ ซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อแบบเรียบนะครับ จากโรงงานนะครับผม 3 นิ้วนะครับผมนี่นะครับนี่ แล้วก็แม็กนะครับผมจะเป็นแม็กขอบ 18 มาให้จากโรงงานเลยนะครับผมเป็นสีกราไฟเช่นกันนะครับผม ซีรีส์ยางนะครับผม 25565 R18 นะครับนี่นะครับ ตัวแก้มข้างตรงนี้นะครับผมจะเขียนว่า Bi-Turbo นะครับ ตัวท็อปขับ 2 กับตัวท็อปขับ 4 จะเขียนว่า Bi-Turbo นะครับ ตัวแก้มข้างตรงนี้นะครับ จะมีรูระบายอากาศนะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ระบายได้จริงนะครับ ตัวแก้มข้างตรงนี้นะครับ จะเป็นสีดำด้านตัดสีกราไฟนะครับ ผมคอนเซปต์ของตัว Wildtrak นะครับ จะเป็นสีกราไฟนะครับ ตัวกระจกนะครับผม ก็จะเป็นสีกราไฟนะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยว LED นะครับผม จะมาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะครับ ที่กระจกด้านข้างสองข้างเลยนะครับนะครับ ในส่วนของบันไดข้างนะครับ ก็จะออกแบบใหม่นะครับผม ก็จะมีตัวกันลื่นนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ก็กันลื่นได้ดีเลยนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นอลูมิเนียมนะครับ ผมสีเงินนะครับ ตัดตรงนี้นะครับ ถ้าตัว XLT จะเป็นดำทั้งหมดเลยนะครับนี่นะครับ ฟิล์มนะครับผมอันนี้เราก็จะติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้านะครับ สามารถเลือกความเข้มความสว่างได้นะครับ แล้วก็ ตัว ราวหลังคานะครับ ตัว Wildtrak คือจะติดมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ โยกได้ นะครับผมนี่นะครับนี่ รับน้ำหนักได้เยอะนะครับผม นี่ถัดมานะครับผมฝาถังน้ำมันนะครับ ก็ยังใช้งานปกตินะครับ สามารถเติม B7 B10 B20 ได้นะครับผมนี่นะครับ นี่ ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับผมโช้คนะครับ Ford ตัว Next Gen นะครับออกแบบใหม่นะครับโช้คนะครับก็คือจะย้ายมาอยู่นอกแชสซีนะครับผมช่วยเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นนะครับเข้าโค้งดีกว่าเดิมนะครับ แล้วก็นุ่มนวลกว่าเดิมนะครับนี่นะครับนี่ แล้วก็จะมีเพิ่มนะครับผมที่เหยียบขึ้นด้านท้ายนะครับผมสะดวกสบายนะครับ เหยียบขึ้นได้ง่ายนะครับนี่นะครับ นี่ จะมาพร้อมกับตัว sport bar นะครับผมตัวนี้ก็ออกแบบใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับผมนี่นะครับ นี่ใช้งานได้จริงนะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายตัว Wildtrak นะครับจะเป็นไฟท้าย LED นะครับผมนี่นะครับ แต่ก็ยังไม่ full option นะครับ ถ้า full option จะเป็นตัวท็อปขับ4นะครับ ตัวหลอดไฟเลี้ยวนะครับ จะเป็นหลอดไฟธรรมดาอยู่นะครับผมนี่นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับผมจะมี lane keeping ให้ด้วยนะครับผมนี่นะครับ จะมีเขียนบอกอยู่ตรงไฟท้ายนะครับ จะคอยเตือนจะมีแสงไฟเตือนตรงกระจกมองข้างนะครับผม ในส่วนของตัวฝากระบะท้ายนะครับ Wildtrak นะครับก็เช่นเคยนะครับ จะมีเหล็ก torsion bar นะครับผมเวลาเปิดปิดจะเบานะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีรูเอาไว้ยึดพวก C clamp นะครับผมตัวนี้2ฝั่งนะครับนี่ ได้นะครับ เวลาเปิดปิดนะครับเบานะครับนี่นะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่3นะครับ ก็จะย้ายมาอยู่ตรงฝากระบะท้ายแล้วนะครับ ตัวก่อนหน้านี้นะครับ จะอยู่ตรง sport bar ด้านบนนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ ตัว ฝาท้ายนะครับ ออกแบบใหม่นะครับ ดูมีเว้าดูมีมิติมากขึ้นนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ จะมีกล้อง ช่องถอยหลังมาให้จากโรงงานนะครับ ฝังอยู่ที่โลโก้นะครับ แล้วก็ตัวคำว่า Ranger นะครับ จะเป็นแบบปั๊มนะครับผม ตัวก่อนหน้านี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับ เซ็นเซอร์หลังนะครับ จะมีให้ 4 จุดนะครับผม 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็จะมีไฟส่องกรอบป้ายให้นะครับ ในส่วนของบันไดข้างนะครับ จะเป็นสีกาไฟตัดกับตัวพลาสติกดำด้านนะครับ กันลื่นได้อย่างดีเลยนะครับ นี่ ในส่วนของกระบะท้าย Wildtrak นะครับผมจะมีปลั๊กช่องเสียบปลั๊กไฟให้นะครับผมนี่นะครับ แล้วก็อีกช่องนึงจะเป็นเสียบที่จุดบุหรี่นะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวกระบะ liner ท้ายนะครับ จะเป็นออกแบบใหม่นะครับ ผมจะเป็นแบบเรียบนะครับ สามารถบรรทุกได้เยอะกว่าเดิมนะครับผม นี่นะครับ ในส่วนของภายใน Wildtrak นะครับ ก็ยังเป็นคอนเซปต์เดิมนะครับผมหนังสีดำนะครับ ผมเดินด้ายสีส้มนะครับ นี่ตัดด้ายส้มนะครับผม นี่นะครับทั้งตัวเบาะแล้วก็คอนโซลนะครับ ผมด้านหน้านะครับ แผงข้างประตูนะครับ ผมนี่นะครับ มือเปิดนะครับ ผมออกแบบใหม่นะครับ เวลาเปิดออกนะครับ เปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีปัญหาหักบ่อยนะครับ นี่ แล้วก็ ปลดล็อกประตูนะครับแล้วก็ปลดล็อกฝาถังน้ำมันนะครับกดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับ นี่ ที่ปรับกระจกนะครับผม ย้ายมาอยู่ด้านข้างหมดแล้วนะครับนี่นะครับ ล็อก ตัวนี้นะครับเป็นพับนะครับปลดล็อก ปรับซ้ายขวาบนล่างนะครับตัวนี้ปรับฝั่งซ้ายตัวนี้ปรับฝั่งขวานะครับกระจกจะเป็นออโต้คู่หน้านะครับผม นี่นะครับ สวิตช์ไฟนะครับผม นี่นะครับก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ นี่ ปิดนะครับไฟหรี่ไฟออโต้อันนี้เป็นเปิดไฟปกตินะครับ กดลงไปนะครับผมจะเป็นเปิดไฟตัดหมอกนะครับนี่ถ้ากดลงไปนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะเป็น เบาแสงเร่งแสงหน้าจอนะครับผม หน้าปัดนะครับ เวลาขับกลางคืนแสงแยงตานะครับสามารถเบาแสงตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเวลาบรรทุกของหน้าเชิดนะครับสามารถปรับไฟหน้าให้สูงต่ำได้นะครับเพื่อไม่ให้แยงตารถคันด้านหน้านะครับ Wildtrak นะครับผมจะมี ที่วางแก้วให้นะครับผมทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยนะครับผมนี่นะครับกว้างนะครับผมนี่นะครับ นี่ ใส่แก้วอเมซอนได้แก้วเบียร์ได้ครับผมนี่ แล้วก็ ปุ่ม push start นะครับผมมีให้นะครับตัว Wildtrak นะครับ เบาะนะครับผมจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะครับ ทั้ง2ฝั่งเลยนะครับทั้งฝั่ง คนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารฝั่งซ้ายนะครับผมนี่นะครับ นี่ พวงมาลัยนะครับผมสามารถปรับได้4ตำแหน่งนะครับขึ้นบนลงล่างแล้วก็ดึงเข้าดึงออกนะครับ จะมาพร้อมกับปุ่ม multifunction นะครับผม นี่นะครับ ในส่วนของหน้าปัดนะครับผม Wildtrak นะครับนี่นะครับหน้าปัดหลักๆนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เลื่อนค่าต่างๆนะครับเลื่อนดูนะครับผมนี่นะครับเลื่อนบนลงล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยต่างๆนะครับ นี่พอเลื่อนลงมาอีกนะครับก็จะเป็นหน้านี้นะครับนี่นะครับตัวนี้จะเป็นปุ่ม back นะครับผม กลับนะครับตัวนี้ก็เป็นกดลงไปก็จะเป็นโอเคนะครับตัวนี้จะเป็นเมนูนะครับผมไว้3ขีดตรงนี้นะครับ เวลากดนะครับจะเป็นเมนูให้เลือกนะครับแบบนี้นะครับผม นี่นะครับสามารถเข้าไปตั้งผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับเลื่อนบนลงล่างนะครับผมนี่นะครับ ถ้าเรากดเข้าไปนะครับก็จะเป็นโอเคนะครับนี่นะครับกดเข้าไปนะครับนี่จะเป็นตั้งค่านะครับนี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม back นะครับคอยกดกลับนะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น รับสายนะครับผม นี่ตัวนี้ก็ไว้เลื่อนซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ พวงมาลัยนะครับผมนี่นะครับปรับได้4ระดับนะครับ ขึ้นบนนะครับผม ขึ้นบนนะครับลงล่าง ดึงดันนี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็ล็อกนะครับเราจะตำแหน่งไหนก็ดันตัวนี้ลงไปล็อกนะครับ นี่ กระจกนะครับผมจะเป็นปรับแสงออโต้นะครับตัว Wildtrak นะครับ ไฟในห้องผู้โดยสารนะครับจะเป็นไฟ LED นะครับผมตรงนี้นะครับนี่แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ใส่แว่นนะครับนี่นะครับ หน้าจอนะครับผมตัวนี้นะครับตัว Wildtrak นะครับตัวท็อปขับ2นะครับจะเป็นหน้าจอ Sync นะครับผมขนาด 12 นิ้วนะครับ นี่นะครับ แอร์นะครับสามารถปรับอิสระแยกซ้ายขวาได้นะครับมี Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะมี Wireless Charge มาให้นะครับแล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตนะครับเป็น USB แล้วก็ USB Type C นะครับผมนี่นะครับ นี่ เกียร์นะครับคันนี้นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ10 speed นะครับเวลาดูยังไงนะครับเราลองเข้าเกียร์ดูนะครับ แล้วก็กดบวกลบนะครับนี่นะครับจะเป็น1/10นะครับผม นี่นะครับนี่9เกียร์10เกียร์นะครับสามารถเลือกได้นะครับ นี่ว่าเราจะวิ่งกี่เกียร์นะครับเกียร์จะเป็นเกียร์แบบก้าวกระโดดนะครับ สมมุติว่าเรา ขับอยู่เกียร์1นะครับเราเหยียบฟืดไปเลยมันก็จะกระโดดเป็น1 3 5 7อะไรอย่างนี้เลยนะครับผมถ้าเราค่อยๆขับนะครับก็จะขึ้นตาม step นะครับ1 2 3 4 5นะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบรกมือนะครับผมนี่นะครับ นี่สะดวกสบายนะครับผมไม่ต้องไปดึงก้านและไม่ต้องไปใช้ที่ดึงและตัว Wildtrak นะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นปิดเปิดการเลื่อนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นปิดเซ็นเซอร์นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นโหมดขับขี่นะครับพอกดไปปุ๊บนี่นะครับผมโหมดก็จะมีให้ขึ้นที่หน้าจอแบบนี้นะครับผมนี่ ว่าเราจะขับขี่โหมดไหนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่ กดไปครับก็จะมีระบบปกตินะครับ โหมดประหยัดนะครับแล้วก็ ลากพ่วงนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นถนนลื่นนะครับผมนี่มีให้เลือก4โหมดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมี ที่วางแก้วให้นะครับผม2ช่องนะครับแล้วก็จะมีที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้ช่องไว้ใส่เหรียญใส่อะไรนะครับ แล้วก็ช่องเก็บของตรงนี้นะครับตรงที่พักแขนนะครับ จะมีที่จุดบุหรี่ให้ด้วยนะครับผมนี่นะครับโอ้สะดวกสบายมากเลยครับ นี่ นะครับ ในส่วนของภายในด้านหลังนะครับผม นี่นะครับที่เปิดประตูก็เหมือนด้านหน้านะครับผมนี่นะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดกระจกนะครับ เบาะภายในนะครับผมก็จะเป็น หนังดำด้ายส้มนะครับผมนี่นะครับ สวยงามนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็นะครับก็จะมีที่ปรับลมแอร์นะครับผมด้านหลังนะครับนี่ แล้วก็นี่นะครับผมจะมีปลั๊กไฟ AC ให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ จะมีช่องเสียบปลั๊กไฟนะครับผม นี่นะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีรูที่จุดบุหรี่นะครับกับ USB Type C นะครับผมให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิวเจ้า Next Gen Wildtrak ตัวท็อปขับ2คันนี้นะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจอยากจะออกรถนะครับ โทรหรือว่า add ไลน์มาสอบถามแคมเปญหรือว่าโปรโมชั่นได้นะครับหรือว่าอยากจะได้แต่งแบบไหนนะครับส่งแบบมาให้ผมทางไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ID ไลน์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ